สวัสดีครับเพื่อนๆผมเดียวไทยนะครับวันนี้นำสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติองค์นี้ครับสร้างโดยหลวงพ่อเกศนะครับท่านเป็น สหธรรมมิกของสมเด็จโต วัดระฆังนะครับ ดังนั้นพระองค์นี้ก็คือ น่าสะสมนะครับ เนื่องจากท่านเป็นสหธรรมมิกของสมเด็จโตนั่นเองครับ เพื่อลองชมดูนะครับเนื้อนี้เป็นเนื้อผงใบลานสีดำครับ อาจจะหายากนะครับ เราขยายดูนะครับ เนื้อเหมือนแห้งๆนะครับเพื่อนแต่เพื่อนๆครับแต่ว่ามีความฉ่ำนะครับ ใบลานแห้งๆครับแต่ว่าสังเกตที่ผิวนะครับ มันมีความฉ่ำ ผิวจะไม่แห้งอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ พระมีอายุประมาณพ.ศ. 2401 ครับถึง 2410 ครับ สร้างช่วงนั้นครับ ผมเดียวไทยก็เลยแนะนำให้เพื่อนลองสะสมดูนะครับ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติครับลองดูด้านขอบนะครับ ขอบบนรอยตัดนะครับ ครับ สำหรับที่เพื่อนเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเดี๋ยวจะนำ พระสวยๆมาให้เพื่อนชมเลยนะครับ ผมเดียวไทยครับแนะนำให้เพื่อนๆสะสมพระสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ สวัสดีครับ